โฟร์ดีบ็อกเกอร์
โฟร์ พี Gamer
ล่วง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  เดี๋ยวสร้างทางไปให้มันกัน
บาง
ฮะ โทษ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 ทำผิด เป็นหลุมเป็นบ่อเลย ไป
เอ้ยยืนย้อนหน่อยโอ้
เดินย้อนเหรอ
หาไม่เจอ มันทางไหนที่เราจะกลับบ้านไม่ใช่อะ อย่าเอาน้ำเหมืองอย่าเอาน้ำเหมือง ทำให้เลยวะ
พยายาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักไฟอะ
เข้ามันลึกเกินไป อืม
หาทางอยู่หาทางอยู่
อืม
ตรงนี้หรือเปล่าคุณกิฟ
อืม ตอนนี้ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหากัน นี่ไงผมเจอแล้ว
ฉันอยู่ไหนอะคุณอยู่ไหน
นี่ไงคุณกิฟค่อยๆเดินมา
เดินทางไหนล่ะคุณ
แล้วคุณกิฟอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ที่เดิม
นี่เดี๋ยวผมพาเดินมา คุณกิฟอยู่ตรงแถวแถวล่างนั่นแหละนี่ไงมานี่มานี่ กลับกลายเป็นว่าคนที่เดินหากลับเป็นผมแทนที่ที่เจอ
เออว่ะเพราะว่า
นี่ครับ
โอ๊ยรูมันแค่มันเดินเร็วแล้วมันนี่ฉันเดินกด speed อยู่อะ
นี่ไง แล้วก็เดินมาตรงเนี้ยจะเห็น จะเห็นมีอ่าเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย เนี่ย เออสุดท้ายก็เป็นผมที่ไม่หลงทางแล้วจะตีหาหอกอะไรเนี่ย คนจะขึ้น
อย่าค้ำหัวพระแม่รู้เปล่า
นี่
เออ
คำหัวพ่อแม่กับผีอะดิ ใครใครที่พาคุณขึ้นมาฮะถ้าไม่ได้ผมเนี่ยจะขึ้นมาได้ไหม
คุณไทยขอบคุณฉันซะมั่งนะสำนึกคุณคุณด้วย
สำนึกบุญคุณกับผีอะดิ ยังพาหลงอยู่เลย เฮ้ย
อ๋อ
มองตีตูดแม่ง โอเคก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ
กินเกแล้วเย่มาเย่
เข้าบ้านกันเลยรอบแรก จะเข้าบ้านผมมาทำไมเนี่ย
เอ้ามาแจะแบ่งของไง
อ๋อ
คุณได้เพชรไปกี่เม็ดล่ะ
แปด
โอเคอะ
เอ้ยกล่องกล่องเพชรที่ผมวางไว้อยู่หลังหลังบันได
เอาล่ะ ไหนหลังบันได
ก็มีอยู่กล่องเดียวอยู่ข้างๆบันได
หลังบันไดไม่มีกล่องอ่ะ
ตาบอดแล้วหรือ
กาเวลไม่เอา อืม
โอเคคุณกิ๊ฟจะเอาเหล็กไหมมีเหล็กอยู่
ไม่ไม่
โกสโตงสโตนอะไรไม่เอา
ไม่ ไป นี่สงสารโซล่าไปแบ่งโซล่าหน่อยป่ะ
อืม
กูเหล็กคุณอยู่ไหน เผาดิ
อ้าวเหล็กเหรอ
เผา
ก็อยู่นู่นไงข้างหลังอะ
เออ เหล็กก้อนนะ
เด็กเด็ก
แล้วคุณไม่เผาล่ะคะ
เดี๋ยวเผา เอามามาเดี๋ยวผมเผาเอง
เดี๋ยวไปนอนนะนะ
ฝันดีครับ
ฝันดีแจ้
สวัสดีจ้า
ฝันดี
สวัสดี
แต่คุณกิฟจะขโมยเหล็กผมทำไม
ไม่ได้ขโมยหยิบออกมาให้เว้ย
เออ
เตี้ยเป็นเตี้ย
คุณกิฟ เอาเหล็กไปให้โซล่าก็ได้ไออันเนี้ยเดี๋ยวทองเอาไว้ที่ผมก็ได้ผมจัดการเนี่ย
มองงูจะขุดทองอะเหรอ
แล้วแต่แล้วกันตามสบาย
อ่า อ่าไม่ให้ตัวละ ตัวละรู้ไหมนี่คือของที่พวกเรา หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
อืม
เลยนะคะสำนึกบุญคุณแต่ว่าเอาที่หลังอย่าเดินตกตายอีกตัวละ
อืม เดี๋ยวมามาเป็นเสียงก็มาเป็นวิญญาณ โซล่าเป็นไรเพื่อน อย่าอย่าเศร้าใจ
ตัวละอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเอากางเกงในกูส่งให้เช็ดน้ำตาซะ
เออ
โยนลงลาวา
โอ้ เก่งใน
เอาขนมมา
เอาเกงในมา
เอาหน้าอกมา
เออ
มอง
ทำไมมันมีแต่เรื่องหน้าอก เออ
เอากิบปุริมา
หมดเธอ
What the hell
เอาน้องไม้มา
อืม
น้องไม้ไปแล้ว
เอาน้องกิ๊ฟมา
เนี่ยเชงยังมี
โอ
เอา
ต่อย
เคค่ะก็
เช็คไปไกล
แต่งบ้านน้องไม้ต่อเนี่ย
เอาน้องกิวมาใกล้ เอาเค้กไปไป
เออ
โอเคครับตอนนี้ก็
ไป
โอเค
ยังมีหมายังมีอะไรอยู่เดี๋ยวผมขอว่าวางเกาะแป๊บนึงนะครับผมโอ้ยถอดชุดก่อนรู้สึกว่าอึดอัดคัดคัดใจมาก ค่อนข้างที่จะคับเครียดโปรย นะครับตอนนี้วาง
คุณไปเอ็นชาร์จเพิ่มก็ดีนะ
enchant เพิ่มได้เหรอ
เผื่อ คุณโดนใครฆ่าในเซิร์ฟอะคุณจะได้ไม่ต้องเสียดายเวล เพราะคุณเป็นคนที่มีแวว
enchant เพิ่มอะไร enchant เกาะ
เออแบบทำเกาะอีกชุดนะเผื่อคุณตกตายคุณจะได้มีเกาะสำรองอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้
เอาเลือดไป enchant ให้หมดเพราะฉันว่าคุณมีแววโดนคนฆ่าตายให้สูงอะ
เดี๋ยวผมเอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อนแป๊บนึง
มองโซระ
อ้าย
ก่อนอื่นก็คราฟหมวกกันก่อน
โอเคแล้วก็เอา
หมวก
นี่นะคะของที่เราหามาจากไดดัน เป็นพอวางแล้วเป็นพื้นสีสวยมากเลยนะคะเนี่ย
โอเค
เอามาแต่งบ้านให้น้องไม้กันนะคะ
เสื้อนี้วางไงนะคุณกิฟ
ลูกเรา
เสื้อ
ฮะ
เสื้อวางไงแบบเป็น
ชิปแล้วก็กดวาง
ชิปฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าคราฟเสื้อ
อ๋อ คุณก็วางให้เป็นรูปเสื้อ
อ๋อ รู้แล้ว
เข้าใจได้เหรอ
พยายามพยายามอยู่
เว้นแถวบนช่องกลางไว้ ช่องเดียว
โอเค โอ้บ้านน้องไม้ที่แสนน่ารัก
เอาขนมมานะ
ตรงนี้เอาเป็นสีขาวเลยดีกว่า อุ้ย
หลังจากเป็น render หลังจากเป็น render เกมอื่นมาก็ได้เข้าสักที
เข้าอะไรเหรอ
Minecraft
เออ แล้วรองเท้ารองเท้า
มาแล้วเนอะ
อืม
รองเท้าวันสองอันเหมือนตะเกียบ
อ๋อ
ตะเกียบ
อ๋อเก็ตแล้วโอ้โห แม่เพิ่งจะมาบรรลุปรากฏว่าเดี๋ยวแม่งขึ้นว่าปลดล็อก achievement
เออ
ดีดีมาดาฟาก
โอเคแต่งบ้านน้องกิฟต์
enchant แค่เกาะอย่างเดียวเหรอ โอเคเดี๋ยวผมทำเพิ่มไปอันนี้ก็พอละ
อือฮึ
Kitty Master Joy Game
ที่มาสเตอร์จอยเกม
อาจจะ
คือตอนนี้มีเวลสิบเก้าแล้วเอาคราฟเป็นอะไรเวลเจ็ดอย่างเดียวฮะ
อืมน้องกิฟต์ขอ night vision ยากันไฟเยอะ
โอเค ยากันไฟอาจจะเยอะไม่ได้เพราะแมกมาครีมมีน้อย
ๆอ๋อใช่ไหมแม่ครีมเหรอ
Yes sir
ว้า
ไอ้แดงๆนี่พอจะช่วยกิฟเล็กบ้างได้ไหมเนี่ย
แดงๆไหน
ที่เป็นเหมือนอะไร redstone หรืออะไรอย่าง
อ๋อ redstone น่ะเหรอ
ไม่รู้มันเรียกอะไรแดงๆที่มันแบบเหมือนคล้ายๆถ่านอะรู้จักปะแดงๆเป็นจุดๆอะ
นั่นแหละ redstone ค่ะ
พอได้ไหมหรือว่ามันไม่ได้มันคนละอันกันใช่ปะ
แมกมาครีมไม่ใช่ redstone แต่ว่า
ไม่รู้อ่ะผมไม่เคยเล่น
อาจจะ แต่ที่เล่นอยู่นี่คืออะไร
อ้าวก็ไม่รู้ว่าอันนั้นมันเรียกว่าอะไรไง แม่ยังไม่เคยเห็นแบบเป็นๆเนี่ยว่ามันเป็นยังไง
งงเลยหกเก้า
อะไรอะ
โอ้พอดีเลย
ว่าแต่ง ให้ลูกแต่งบ้านให้ลูก
คุณกิฟทำไม้ไงครับไม้ไว้วางชุดนะฮะ
โอเค
เอาอีกเหรอ
เอาอีกอันหนึ่งอะฮะน่าจะผมจะได้ใส่
เอาคุณเก็บไว้กล่องก่อนได้ไหมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวฉันทำให้
ได้ได้ได้
พี่หนูว่าไอ้ถังน้ำที่อยู่ในบ้านนี่มันไม่ work อย่างแรง
ทำไมอ่ะ
ตักไม่สะใจเลย
เออเอาหลายๆถังหน่อย
ดาบนี่เอามาไม่ได้ใช้เลย
เออใช้น้ำ infinity ดีกว่ามั้งเนาะ
อืมทำไมน้ำ infinity อ่ะโอเคสุดละ
น้ำถังก็เก็บไว้ไปล้างเสื้อ
เราเนี่ย
เป็นนี่นี่ไงถังซักผ้า
ถังซักผ้า
อืม
ถ้ามันมีผ้าให้ซักนะ
อืม
อ่านี่ก็โอเคใส่ redstone ลงไป ต้องเกิดเป็นโกโก้ครันช์
โอ้โหมีเวลหกดาบ
ปึ๊บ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  ปึ๊บอ่ะเอาเฮ้ย
เอาวางผิดสีแน่
เฮ้ย เราต้องเก็บของไว้
ทำมาสอง เอาสัตว์ทำไมสองอัน
เออเออเอออุ้ย
กว่าจะ mix ได้เออ
เดี๋ยวผม craft ไปนี่กัน craft จอบ อีกรอบนะ เฮ้ย pickaxe pickaxe แล้วก็ขวานที่เอาไว้ตัด เวลาตัดจะได้คมขึ้น
โอเค
เอา หมายความว่าไง
ฮะ
หมายความว่าไงคุณครู
อะไร
อะไรคมคืออะไรงง
ขวานไง
เป็นชาร์จอะเหรอ
เห็นช้ามันจะได้ฟันคมขึ้น
ได้ night vision มาหกขวด
ผมก็แค่ แค่เปรียบเทียบเฉยๆ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่แค่ถามว่า
เห็นคุณกิฟงงหัวนึกว่าอะไร
ก็คุณไม่ได้บอกเอชาร์จก็บอกครับ ครับ
มีไม้ไหมฮะ
เออ
ไม่มีอะจ้ะเอ้ามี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 เนี่ย
ไม้ที่ล้อมาใช่ไหม
เออ ตอนแรกไม่มี จึ๊บ
เลเวลสิบแปด
จึ๊บแหม
เวลสี่ เอาเวลสี่อันหนึ่งเวลห้า
พื้นบ้านน้องกิฟสวยเลย แจ่มจลัดเจิดจรัส
แจมจะแดมแจมว้าวนะบัดนาวมันโดนใจเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดไม่ได้โอเค
โอเค
โอ้ยค้างค้างค้าง
อืม
เฮ้ยเดินออกบ้านไม่ได้ what the hell เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
เดินออกไม่ได้เลยเดิน อ๋อเดินออกได้แล้วเมื่อกี้แบบรีมิกเลย
โอเคตอนนี้ได้ยา night vision มาหกขวด เอาเลยไหม หรืออย่าเพิ่ง
อืม
ยา หมอจะจ่ายยาแล้วนะ
หมอจะจ่ายยา
เอาเอาเอา
ยังไม่มีขนไก่เลยผมหาขนไก่
เอาทำอะไรเหรอ
เราทำธนูอะ
พ่อแม่จ๋า
อืม
แต่เอ้ยทำไมห้องนี้มันมืด
รวมด้วยช่วยกันถึงวันเดียวของโลก เอ้ย อ้าว โอ้ทองทองล้วนๆ
ไม่มีวัวผสม
หาเกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมลองใส่แบบเกาะทองดีกว่า ทำเล่นๆไม่มีอะไรทำไอ้ทองเอาไปทำอะไรได้นะกิบเล็ก
ขุดทอง
ทำยา
เออให้กิบเล็กเอาไปทำยามาเอาบ้านเรานะ
มีกิบเล็กก็ใช้ไม่หมดแล้วเนี่ย
เหรอ
มีใช้ยันชาติหน้า
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมทำเกาะเล่นเลยแล้วกัน วงวางมีทำใช้เกาะตอนนี้
แต่เอาไปทำนาแอปเปิลแอปเปิลทองก็ดีนะ
แล้วต้องเอาแอปเปิลด้วยปะ
ต้องใช้แอปเปิลสิเรามีแอปเปิลอยู่
เอาแอปเปิลมา
เออเดี๋ยวพี่เอาแอปเปิลมาทิ้งไว้ในบ้านน้องกิฟดีกว่า
กินแอปเปิลไหมจ๊ะน้องสาว
แล้วโซล่าทำไมเงียบเลยวะ
ก็ไม่รู้ดิ
เอาอีจังยังไม่เยอะ
สงสัยสลดนะมั้ง
ตัดต่อยังไม่เสร็จอีกไหมฮะ
เสร็จแล้ว
แต่แล้วเงียบแต่แล้วเงียบเหรอพี่เนาะโอ้โหใช่
เสร็จแล้วก็ไปเข้าน้ำสิ
แต่เข้าห้องน้ำ
โอ้โซล่ากิ
อ๋ออย่างนี้นี่
ตัดต่อใส่ เลยไว้
มอง
มองมองมอง
เสร็จแล้วเข้าห้องน้ำแล้วก็ ฟับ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 
แค่
เราล้อเล่นนะจ๊ะโซล่าจัง เออโหดร้ายทำไมโซล่าทำไมต้องทำร้ายฉันทุกคลิปเลยอ่ะ
ที ดี เอส ครับ
เกี่ยวตืดเลยกันวะ อย่าลองนะอย่าลองเพราะฉันคนนี้จะขอแค่ตืดในเอง ฉันจะรับโอ้ยจะตีทำไมเนี่ย มันไม่ได้ใส่เกาะอยู่คุณบ้าปะเนี่ย
อ๋อเท่าไหร่อ่ะ
มันลดไปตั้งสามหัวใจเนี่ยคุณมองแล้วเคือง
ถามไหม มองอะไรนะมองแล้วเขินเขินทำไมอ่ะ
เคือง
อะไร
เครื่อง
เขินพี่คุณ
มองเกฟูริ
คุณกิฟคุณกิฟไม่มีพี่คุณกิฟเขาเป็นพี่คนโต
ไปตายถ้ามึงอะ
เออ พี่ไม่
เออว่ะ
มอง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 
เขินทวดคุณกันนะ
เออ
ทวด
ใจร้าย
มึงพูดเดี๋ยวนะมึงเสนอมากูสนองให้ตอนนั้น
โอ้ รู้สึก แปลก
ใจร้ายจังเลยมอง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 
แล้วนะแล้วฟักทองเอาไปทำอะไรได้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 บ้างอะครับ
ขายฟักทองแกะเปลี่ยนทอด
แดก
ฟักทองเอาไปทำพายอะพายทำไงอะพายทำไง
What the hell นี่เราหยุดหยุดคลิปยังเนี่ยยังฮะ
ยังกำลังอัดอยู่เนี่ย
เอาชิบหาย
เหมือนกันพี่ก็ยังอ่านอยู่ มองกิฟบอกดูนะคะกิฟเล็กเขาเป็นคนแบบนี้นะ
สอรี่ค่ะ
แล้วน้องจำไว้นี่คืออันที่ไม่จริง
ค่ะหนูยอมรับ
ข้าขอยอมรับว่าข้านั้นเป็นอิสตรี
อีสตี
อีกส้นตีน
เอ๊ะ
What the
มาเต็มคลิปเลยเว้ย
กิฟเล็กนี่อย่าพายเต็มทีนะ ไม่เอาไม่เอามัน
แล้วแล้วทำพายทำพายไงเลยทำพายไงครับ พายอะไรฟักทองฟักทอง
พาย ใช้ไข่ไก่น้ำตาลแล้วก็ฟักทอง
ไข่ไก่มันไม่มีไก่นี่หว่าลืมไปเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องทำละ
บอกแล้วให้เลี้ยงไก่
บอกแล้วให้เลี้ยงไก่ถ้าไม่มีไก่
มองโซระ บอกแล้วให้เลี้ยงไก่แล้วต้องเลี้ยงแบบอิสระด้วย
อ๋อ
เอาไข่ของโซล่าไปก่อนได้ไหมเผื่อจะมีเยอะ ใช่ไหมจ๊ะโซล่าจัง ไดสกิ ยิงอะไรเหรอ โอเค เอา เอาข้าววางไว้ในกล่อง
อ่า ทำยาอะไรอีกดีนะยาพิษแม่มเลย
โอเคครับ เฮ้ย
มอง
เดี๋ยวผมก็พามาดูบ้านอีกรอบนึงนะครับตอนนี้เราก็มีชุดเกราะอยู่อันหนึ่ง ในกล่องอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะมีหมาโง่ๆตัวหนึ่งนะครับนอนอยู่ข้างๆที่นอนผม
เจ้าหมาโง่
มันไม่ได้เป็นหมาโง่ครับ เออ
อย่าทำให้ฉันดูแย่
เออ โอเคตอนนี้ <laughs> เรื่องผมก็สิบสี่แล้วไม่รู้จะคราฟอะไรดีมันไม่มีแบบขนไก่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนไก่ไปทำอะไรอะ
เอาก็เอาไว้
ทำอะไร
คราฟธนูไม่ใช่เหรอ
ฮะฮะ นั่นมันท้าลูกธนูนะ
ฮะ
เอาเหรอแล้วธนูจะทำไงนะ
เออ
ได้แมงมุม
คุณไปหาในกล่องใครก็ได้เขาไม่อักเขาไม่ห่วงกันหรอกหาในกล่องบ้านฉันก็ได้รู้มีธนูเปล่าๆไม่ได้ enchant ไหมแล้วคุณเอาไป enchant นะ
เดี๋ยวลองไปดูอะ เอาไว้ก่อนก็ได้ค่อยมาทำ
อุ้ยอะไรวะ
วางโดนใครฆ่าตายล่ะ
อืม
ฟีฟี่ลูก
เซลฟี
ฟีฟี่
่
ฟีฟี่อยากกระโดดลูก
ฟีฟี่กระโดด
อยากกระโดดลูกเอออยู่ในอยู่ตรงเตาเผาไว้ดีๆนะลูกเนี่ยแม่อุตส่าห์ล่ามไว้แล้ว ฟีฟี่
ฟีฟี่ ชื่อน่ารักมาก
อืม ได้ดูเยอะ
จะว่าไปท็อตหนูก็ปักไว้เยอะมันหายไปไหนหมดเนี่ย
อืม
เพราะอะไรหรอโอ้ยไอ้โอ้ย
ตะเกียบ
ทอชคนทำนา
อ่ะปะ
เซลฟี่
แผงสีเขียว
นั่นมันสเต็ปซิล
ไม่ใช่ทีฟี่เหรอ
เอ้ย
อ้าวไม่รู้
จะบอกทิฟฟี่
ลืม ไม่รู้ ฉันเมา
เมาเหล้าอยู่ที่หน้าปากซอย
อืม เสื้อ ต้องทำแบบนี้ปะวะ ครับ ครับ
อืม
ว่าย มาอย่างไรเล่าลือ ไปพ้นนะ
เอากิฟฟี่ เรากำลังเห็นกิฟบุรีอยู่ข้างนอก กำลังบวกกับตัวอะไรสักอย่างอยู่แล้วมันก็ตายไปแล้วแล้วมันก็มาแล้วกิฟบุรีเฉาะค่ะเฉาะค่ะแหม
แม่มีคนพากให้ด้วยเวยสบายเลยเว้ย
อืม ดีเลย ก่อกายสิทธิ์เรื่องฤทธีทั่วทั้งปัตตภีและบือไก
เอาซะ
นี่เลยก่อกายสิทธิ์
ไปต่อไหมนะ
มีบอลเมลไหม
บนวิวมี
ขอหน่วย
ขอหน่วย
บ้านพี่เลย
ต
ก่อไกอะ
ต้นอ่อนไม้โอ๊กมีไหม
มี
โอเค
ยาโลอิสไตเกอร์
อุ๊ย
เป็นไรเป็นไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เกือบตกล่อง
เกิดอะไรขึ้นพี่ป๋อง
เกือบตกล่อง
ร่องไหนอะ
เกือบตกรูไอ้ร่องรูขยะที่น้องไม้ทิ้งไว้เอ้ยที่น้องไม้ทำไว้
รูขยะ
นี่มันบ้านโซลาน้องอีฟ
เงี้ยว
เออ
บ้านนี้หลังนี้ค่ะ
กระตุกอยู่ เดินผ่านพ่อแม่ทีไรไม่โคตรกระตุกอ่ะ
เออ
เออเอ๊รู้สึกโบมิวจะไปอยู่ในบ้านคิวมอนแล้วน้องกิฟรู้สึกที่จะไปให้ เหลือแต่กระดูกเฉยๆอ่ะ อื
หมาเยอะนะคะ
ม
ที่บ้านนี้เขาเลี้ยง
แม่
หมาขยัน
สัตว์เยอะ ฤดูฤดูมันเป็นฤดูที่ดี
หมาขยัน
อยู่ที่คิวมอน
ต้นอ่อนนะต้นอ่อน มอง
ถ้าทางพี่เอาไปให้คิวมอนมาเลยเพราะถือเป็นขยะในสายตาพี่
อืม ถ้างั้น
อืม
โอเค
แม่
เฮ้ย spider สวัสดีพวกหวัดดี
หมาน้อย